แม่แชร์คลิปสุดช็อกแค่หันหลังไปไม่กี่วินาที แต่ลูกชายวิ่งออกประตูบ้านไปไกลเกือบถึงถนน วิคตอเรียคุณแม่ลูกสามชาวอเมริกันได้แชร์คลิปจากกล้องวงจรปิดลงบน TikTok ของตนเองเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคน โดยคลิปได้แสดงให้เห็นว่าขณะที่วิคตอเรียกำลังพยายามเปิดประตูบ้านเพื่อเข้าไปข้างในนั้น จู่ๆลูกชายคนเล็กสุดก็วิ่งไปเปิดประตูรั้วบ้านที่ไม่ได้ล็อก แล้วก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว โดยที่เจ้าตัวเล็กกำลังมุ่งไปยังสี่แยกถนนใหญ่ที่มีรถวิ่งไปมาอย่างเยอะแยะ และเมื่อคุณแม่เปิดประตูส่งลูกสองคนเข้าไปในบ้านแล้วนั้น หันมาอีกทีจึงเพิ่งรู้ว่าลูกอีกคนนั้นไม่อยู่แล้ว เธอรีบเดินไปที่ประตูแล้ววิ่งสุดชีวิตตามหาลูกชายที่ใกล้จะถึงสี่แยกอยู่แล้วนั้น แต่เธอก็ได้คว้าลูกชายไว้ได้ทัน วิคตอเรียเล่าว่าเธอนั้นได้กอดลูกเอาไว้แน่นและร้องไห้ออกมา เธอคิดว่าประตูปิดอยู่ ซึ่งผู้ชมคลิปหลายคนก็ตำหนิวิคตอเรียที่ใช้เวลานานเกินไปกว่าจะรู้ว่าลูกนั้นไม่ได้อยู่ที่สวนหน้าบ้าน แต่อีกหลายคนก็ปกป้องว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเอง และพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็แทบไม่เคยคลาดสายตาจากลูก เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว วิคตอเรียยังลังเลว่าจะแชร์คลิปนี้ดีหรือไม่ เนื่องจากเธอรู้ว่าอาจจะถูกสังคมตัดสินไปในทางใดทางหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแชร์เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์ เธอไม่มีปัญหาใดๆกับความเห็นเชิงลบ คลิปนี้จะเป็นส่วนช่วยให้ครอบครัวอื่นได้ตระหนักว่าเรื่องร้ายอาจเกิดขึ้นในเร็วแค่ไหน และป้องกันเรื่องการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้